สวัสดีครับผมแล้วอยู่ใน Flash Game อันนี้เกมที่เหมือนเป็น quiz นี่ของ Newgrounds เจ้าเดียวกับพ่อลูกโหด นี่แค่ฟอนต์ก็ใช่แล้ว Castle Castle ก็ใช่นะ เจ้านี้ แล้วก็ Impossible Quiz คำถามที่เป็นไปไม่ได้ How many holes in a polo Polo คือเสื้อไหมหนึ่งสองสามสาม <laughs> โปโลอันนี้มันแปลว่าอะไรวะ ตื้อตื้อตื้อเอ้ย เพลงคุ้นๆสองเอ้าสรุปมีสี่เหรออ๋อ ก็ต้องที่เราใส่นี่ด้วยเหรอ หมายว่าเสื้อรูที่คอ รูที่แขนอีกสองอันกลายเป็นสามแล้วก็รูที่ตัวอีกอันหนึ่งมันน่าจะนับแบบว่าเป็นอย่างนั้น Can a match box is in can เราสึไม่ใช่มันก็อะคืออะไรอะ Can a match box ใช่ ไม่ใช่อ๋อนึกว่าเป็นในนี้นะ อันนั้นเขาเรียกว่าอะไรไอ้กล่องไม้ขีดไฟเนี่ย No but it's a tin can อ๋อเหรอ ไม่รู้อะ This answer อันนี้มันคือกับ backwards this question answer backward อันนี้อะไร tennis elbow I don't understand โอเคย้อนกลับไปแชร์ไม่มีอะไร Click the answer อ่ะโอเค กด put the mouse on here แล้วก็ now don't touch the blue next question don't touch the blue แล้วเราอ้อมมาเลยได้ปะ เอ้า อ้อมไม่ได้เหรอ go go how เออมันเอาจริง มันเอาจริง มันเอาจริง เราจะไปยังไง now don't touch the blue มัน touch the blue แล้วไปเร็ว ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่แตะสีฟ้า แต่เราอ้อมไปซ้ายไปขวาไม่ได้ ตั้งแต่สีขาวอะ อ๋อ อะไรอะ เห็นนะ เราไปนี่ได้ หรือก็ต้องถอดสายเมาส์แล้วค่อยมาต่อใหม่ มันก็จะโหดร้ายเกินนะ แล้วถ้าสมมติเราผมเอาจอเล็ก แล้วผมอ้อมมา แล้วค่อยกด next question โอ้โห มันเอาจริง มันเอานี่จริง อันนี้ square root onion onion square root onion แครอทหรืออันนี้อะไรไม่รู้อะแครอทแล้วกัน มันโหด มันโหดจัด มันโหดจัด เดี๋ยว อันนี้เอาใหม่ Square root onion ไม่ใช่แครอทเป็นสลัดโอเค อะไรก็ไม่รู้ This as คำตอบก็คือมันแบบใหญ่จัดอะ really big elephant and elephant <laughs> มันจะกวนเราไหมเนี่ยอ่ะ ใหญ่จัด infinity อ๋อ elephant really big it's really big อ๋อ really big เอ้า มันเอาช้าง กูจะบ้าตาย โอ้ square root onion เหมือนเดิม แล้วก็ช้าง sir เมื่อกี้ เอา เอาฮู Do not want นี่อะไร Search no way no หา อันนี้อะไรเมื่อกี้ yes อ๋อโอ้โห What is the answer to question two อะไรคือคำตอบของคำถามสอง That one this one this one that one that one this one this one เออคำถามมึง โอ้ อ่ะมา this one ไม่ใช่ต้องเป็น that one that one มา มา โอ้ shoot food อาหารเหรอ อันไหนคืออาหารมันนี่เป็นเนี่ยเค้กมันเนี่ยโอ้โห เกมโคตรยาก Choose food choose food เลือกอาหาร เลือกอาหาร จะรู้ได้ไงว่าอันไหนเป็นอาหาร อันนี้เหรอ เค้กเหรอ โอเค เฮ้ย อะไรอะ skip อ๋อ ได้ skip มาด้วย10ข้อได้ skip อันหนึ่งเหรอ What first อะไรที่มาต่อDecember and second ก็คือวันที่2เดือนธันวา แปลอย่างนี้มันได้ไหมเนี่ย question mark เออคือ third โอ้ มันกวน มันกวน เออโอเค click the small small เล่นไหนอะ มันต้องมี มันต้องมี นี่ไงแล้ว มันหลอกเรา What sound that bell make เสียงที่ระฆังทำ บิบบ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  เสียงที่ระฆังทำอ่ะปง ปง โอ้กูจะบ้าตาย เอามา เมื่อกี้ไม่ใช่วูบฟูนบิบบบิบบจริงเหรอเนี่ย ใช่เนี่ย เอาหน่อย <laughs> จะบ้าตาย อะไรวะเนี่ย What can I put in the bucket into the bag later อะไรที่เอาใส่เข้าไปในเขาเรียกว่าอะไร bucket ถังน้ำแล้วมันเบาขึ้น มันจะใช่คำว่าเบาขึ้นหรือแปลว่าใหญ่ไอ้นี่วะเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ แสงสว่างขึ้นมาเท่าแสงของคนอาจารย์ทอสโอเค ใช่เว้ย sorry เลย not skipping วินนี่ให้วินนี่คืออะไรอะ QWERTY เอ๊ะอันนี้คลิกได้ แล้วเนี้ยก็คลิกได้ เออคืออะไรวะ G N I D อะไรวะเนี่ยวินนี่ คลิกมาไม่ได้ horse horse H ฮะ O R S E โอเค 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 ได้อยู่ ตัวไหนคือตัวหนังสืออันดับที่ 7 ของ alphabet ก็ต้องเป็น G ไหม A B C D E F G เนี่ย มา ต่อ หนังสือของ alphabet เดี๋ยวนะ อันนี้คือ3 6 7มันไม่เล่นอย่างงี้ใช่ไหมมันไม่มี e ไม่น่าใช่3 6 7เออ ถ้าเจ็ดมัน A B C D E F G เอ้ย H เหรออ่ะ เอ้ย H ก็ต้อง8 A B C D E F G H H มัน8นะ Walrus อันนี้มันเอาจริงไหมนะ24ลบ7น่ะ มันเท่ากับ17นะ วอลรัสละกัน16.9ละกัน เดี๋ยว what the hell 18อ่ะ โอเค ตอบอะไรก็ไม่ถูก มา18ไม่ใช่16.9ไม่ใช่อยู่แล้ว2วอลลัส มันหลอกหมดเลย มันหลอกหมดเลย อ๋อ ตอบข้อ จริงๆก็แตะไปแล้ว oh my god stop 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 เลย2 7 2 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12คืออะไร10 โมงกว่าๆเอ้า โยนค้อนก็ได้เว้ย Color is correct order บกี้ จะรู้ได้ไงว่า color in the correct order เพลงมันยั่วยวนกวนประสาทมาก อ่ะเมื่อกี้แดงไม่ใช่โบกี้เขียวไหมอ่ะ order order คืออะไรวะ ส้มไม่ใช่เหลือง ไม่ใช่ทั้งแถบบนเลย oh my god ไม่ใช่ทั้งอันบน หรือบอกแล้วมีอะไรให้กดแถวๆนี้ก็ color in the correct order correct order ฟ้า ม่วงเขียว สีเหลืองแสดง ม่วงถ้าม่วงครามน้ำเงินนะ ถ้าม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง ม่วงขาวน้ำเงิน เขียวไม่ใช่เหลืองอ้าวไม่ใช่ส้ม ฟ้าส้ม ฟ้าส้มโอ้มันยากจังวะ ต่อไปต้องเป็นอะไรแดงไม่ใช่ เหลืองไม่ใช่เดี๋ยว เขียว ฟ้าส้มเขียว ฟ้าส้มเขียว ฟ้าส้มเขียวต่อไปต้องอะไรดีบล็อกกี้ green เหรออ๋อ จริงๆเขาบอกเราอยู่แล้วป่ะ มันคือไอ้นี่หรือเปล่า มันคือ green แล้วก็ yellow อีกทีไหมอ๋อ โหคำใบ้ oh my god โอ้โหอันนี้พลาดเลยเล่นไม่คิด deal no deal deal no deal no seal deal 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 or no deal deal มีอะไรเขียนผิดไหม deal no deal no deal แล้วกัน เริ่มใหม่เลย อ่ะไม่ใช่ no deal deal No seal อ๋อเป็น seal อะไรก็ไม่รู้ Watch carefully ดูดีอ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อันนี้ปะเมื่อกี้บวก1 life -1 life escape escape แล้วกันเอาบวก life จะให้กูเลือกทำไมเนี่ย มาหนึ่ง life ไม่ได้ escape ไม่ได้ ลบ life skip บวกหนึ่ง skip แล้วกัน โอเค เพราะฉะนั้น untitled save change to untitled save change to untitled save change untitled yes ใช่ เวลาปกติเรากดแล้วจะ yes นะ เอางั้นก็ cancel เอางั้นก็ต้อง no โอ้โห ไปรอบสุดท้ายไม่ได้ช่าง มา save change untitled แล้วก็ brand คืออะไรอ่ะเนี่ย ไม่ใช่อ่ะไม่ค่อย get เอาไว้ทึบอันนี้คือคำว่า click the อะไร left click the ใช่ปะ click น่าจะใช่นะ click the live อ่ะ live live อ๋อ v live ใช่ใช่ เราจะฆ่า werewolf ได้ยังไง Show police รองเท้าชาวโปแลนด์อ่ะ Griffin Under คีดแบง Black Pudding ฆ่าไงอ่ะ skip ได้ปะโอเค skip ไปก่อน Which is this place name doesn't exist? Which of this place name doesn't exist? ที่ไหนที่ไม่มีชื่อมาจริงๆ ทวัตทวารแล้วก็ไม่ใช่บาวบิลลี่ จะรู้ได้ไงเอไม่ถึงสั้นเอา skip ไปเลยกันช่างมันอ้าวมันถามว่า นี่คือข้อที่เท่าไหร่แล้ว ไอ้ข้อนั้นคือ22 23 24เดี๋ยวนะ22 23 24 go to 25 26แล้วกัน โอเคครับผมคลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับขอบคุณทุกคนมากครับที่ดูถึงตอนนี้ แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมรู้ว่าแต่ละคำตอบของข้อนี้มันควรจะผ่านยังไง แบบมีเหตุผลรองรับซะหน่อย แบบถ้าผมแปลอะไรผิดไป ก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ เล่นไปเรื่อยเริ่มรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องแปลละเข้าใจตรรกะมันดีกว่าขอบคุณครับ